นางพญานาคี ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ
ครับสวัสดีนะครับน้องดาราก็ได้รำถวายพ่อปู่แม่ย่านะครับ วันนี้ครับผม ได้ใส่ชุดของพี่ขวัญตานะครับ พี่ขวัญตามอบชุดต่อนะครับ วันนี้ครับผม ยามเช้ายามเช้า ครับสวัสดีครับผม สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม น้องดาด้าน้องดาด้าลำถวายปู่ย่านะครับสาธุบารมีนะครับผม มาเด้อมาเด้อแต่เช้าเลย สาธุรีครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์รัวๆครับผมสวัสดีวันอาทิตย์ เด้อ รวมเน้นๆ วันนี้ชุดสีเหลืองทองอลามเลยนะครับเป็นชุดของพี่ขวัญตานะครับพี่ขวัญตาได้มอบให้น้องดาด้านะครับวันนี้น้องได้ใส่ลำถวายให้เจ้าภาพนะครับขอให้คนขวัญตานะครับผม ได้เฮงรวยๆเด้อ
สาธุสาธุขอบูชา สาธุทั่วมาลาทรงพินหวนไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวายพระพรชัยขอพระองค์ประทาน โรคาราคีกิเลสมารอันตรพานอันตรธานให้เสื่อมสูญพระเดชคุณขจัดโอยภัยสุขสดใสสวัสดีมีมงคล
น้องดาด้าน้องดาด้ารำแล้ววันนี้
สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
สาธุบารมีนะครับผมทำแล้วก็แล้วแชร์รัวๆครับผมสองเพลงรวด สวัสดีคุณมุยมุยด้วยจ้าสวยมากค่ะอาจารย์ดีใจค่ะได้มีโอกาสกลับมาอีกครับประทับใจครับสาธุบารมีนะครับ วันนี้น้องดาด้าใส่ ชุดที่คุณพี่ขวัญตานะครับ มอบต่อส่งต่อให้น้องวันนี้น้องใส่และรำถวายให้เป็นอวยพรชัยให้เจ้าภาพนะครับผม ขอให้คุณขวัญตาเจริญรุ่งเรืองเด้อ สาธุสาธุ ขอบารมีนะครับองค์สิทธิ์ตรงนี้นะครับพระปู่พญาพระสิทธิเบนะครับ เปิดช่องสวรรค์ให้ทุกท่านเลย
ตั้งธูปเทียนขาบดอกมาลา วันกันนิกา น้อมบูชานาคินีไทย น้อมจิตจำนงประสงค์ดังสมตั้ง
โอ้พญาสิบมาอยู่ฝั่งโน้นครับ
ใจ ลูกขอบารมีไทยของดวงใจ พบสกลกายลมตะข่ายสอดสายลังสี อัญเชิญญานาคินีศรีปทุมมายาด้วยน้ำพระทัย
โอ้ยละ
เมตตาใน ยอดดวงใจคนิ่งหา ทั้งศรัทธาและทองคำสิโลลากลาบยาคำโอเดชพระคุณเอ๋ยเจ้าผู้งามจังแก้วเมตตาแล้วคือจังหวา เจ้ายาองค์นาคีผู้สร้างก่อ บารมีญาติโน
โอ้ยคัก
ต่างต้องย่อเป็นบุญล้นให้คุณได้ดอกเพิ่งพา องค์แม่ย่าโสภาจังอินแต่ง
สาธุแม่ย่าแม่ย่า
สีปทุมแพ้
พี่ไปไอ้นี่ชุดพี่ขวัญตา
แพงดุจดังแสงอรุณ
ส่งให้ดาด้าแล้วนะพี่ไปเห็นไหมสวยไหมสีเหลืองทองด้วย
ป้องพระนาทีสีทองบ่หมอง
ดาด้าในชุดเยอะตอนนี้ดาด้าบารมีพุ่งแล้ว
โรยลาวรกายเขียวงามสง่าสีปทุมมา
สาธุด้วยครับ อุตส่าห์เดินทางมาจากไอ้
เท
สุรินทร์เลยนะเดินทางจากสุรินทร์เอาชุดมาให้น้องเลยนะครับ แล้วพี่เขาก็ได้เดินทางไป ชลบุรีก็พัทยานั่นแหละสวัสดีทุกท่านเด้อ สาธุครับผม ขอเสด็จปู่เสด็จย่าเปิดช่องของสวรรค์ให้ทุกคนเด้อ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์
ย้อนดวงใจ คะนิ่งหา ทางศรัทธาและทองคำสิโลลากลากยาคำโอเดพระคุณเอ๋ยเจ้าผู้งามจังแก้วมีตาแล้วคือจังวา เจ้ายาองค์นาคีผู้สร้างก่อบารมีญาติโน ต่างตรงย่อเป็นบุญล้น
ครับสาธุบารมีครับ
ให้คน ได้ ดอกเพิ่งพา องค์แม่ย่าโสภาจึงอินแต่งสีปทุมแพ้ผู้แพงดุจดังแสงอรุณเบิกฟ้า ป้องพระนาทีสีทองบ่หงโรยลาวรกายเขียวงามสง่าสีปทุมมาวิสุทธิเท วี
ครับสาธุบารมีครับผม สาธุบารมีนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์เด้อวันนี้รำถวายพุทธสิทโธยาปทุมมานะครับ สวยงามสวยงามครับ สาธุ